สวัสดีครับ ผมเจมส์จากร้านมัมทรัสเองนะครับคุณแม่ วันนี้เราจะมาดูปีผลิตของคาร์ซีทกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูปีผลิตของคาร์ซีทนะครับคุณแม่ ก็อยากจะให้ข้อมูลคุณแม่ไว้นิดหนึ่งอะครับ ว่าคาร์ซีทโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 7 ถึง 10 ปีนะครับ วันนี้เราจะมาดูปีผลิตของคาร์ซีทรุ่นนี้กันนะครับ คาร์ซีทรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นคาร์ซีทยี่ห้อ Aprica รุ่น Fladea Glove Premium นะครับ เป็นคาร์ซีทที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 4 ขวบ เป็นคาร์ซีทที่สามารถปรับเอนนอนได้จนราบนะครับคุณแม่นะฮะปรับเอนนอนได้จนราบ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้ 360 องศา เป็นยี่ห้อยอดนิยมของคุณแม่ชาวญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้สำหรับตำแหน่งของสัญลักษณ์นะครับ ที่จะบอกว่าปีผลิตของคาร์ซีทตัวนี้เนี่ยผลิตในปีไหนนะครับ คุณแม่ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของคาร์ซีทนะครับ คุณแม่หันคาร์ซีทมาทางด้านหลังนะครับ ทางด้านซ้ายมือด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกเป็นวงกลมอยู่ 4 ลูกนะครับผมให้คุณแม่สังเกตที่วงกลมที่ 1 กับวงกลมที่2นะครับ จะเป็นการบอกเดือนและก็ปีผลิตนะครับ ส่วนวงกลมที่ 3 กับ 4 จะเป็นการบอกวันที่ของการผลิตนะครับ อย่างตัวนี้เองนะครับชี้ไปที่เลข 6 ก็จะเป็นปีผลิตที่ปี 2016 นะครับ แล้วก็รูปที่ 2 ชี้ไปที่เลข 1 ก็จะเป็นปีผลิต 2016 เดือน 1 ส่วนวงกลมที่ 3 ชี้ไปที่เลข 3 แล้วก็วงกลมที่ 4 ชี้ไปที่เลข 1 ก็เป็นวันที่ 31 เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคาร์ซีทรุ่นนี้ก็จะผลิตปี 2016 เดือน 1 วันที่ 31 นะครับสำหรับทั้งหมดนี้นะครับ คุณแม่ก็จะเป็นวิธีการดูปีผลิตของคาร์ซีทยี่ห้อ Aprica รุ่น Fladea ทั้งหมดเลยนะครับ คุณแม่สามารถใช้วิธีการเดียวกันนี้นะครับ ดูได้ทั้ง Fladea Glove ISOFIX แล้วก็ Fladea Glove 360 ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม